สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ เช้าวันนี้นะครับ Facebook Fanpage ของแจ้งข่าวศรีสะเกษได้ทำการไลฟ์สดนะครับ อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับเสาไฟฟ้าทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ ซึ่งผู้เสียชีวิตก็อยู่ในพื้นที่ตำบลโพนขวาวอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ สถานที่เกิดเหตุนะครับ ถนนศรีสะเกษอุบลนะครับ ใกล้เคียงกับศาลเจ้าแม่ฮันนี่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเป็นเสาไฟตรงนี้นะครับที่รถจักรยานยนต์มาชนนะครับ ทางด้าน เฟซบุ๊กแฟนเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษบอกว่าตามคำบอกเล่าของญาติๆนะครับ บอกว่าไม่มีรอยเบรกเลยนะครับ ชนเข้ากับเสาไฟแล้วก็เสียชีวิตสองรายครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณภาพข่าวคลิปจาก Facebook ศรีสะเกษแจ้งข่าวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ